สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามบ่ายๆนะครับเนาะนะครับผมเฮากสิมาพอกับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวสิบล่างตัวเดียวนะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียวในเลขสูตรนี้นะครับเนาะมันที่เข้าหลักสิบนะครับมันจะเข้าหลักสิบอย่างเดียวเลยนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งคลิปนี้นะครับว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะว่าในงวดนี้นะครับเนาะวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเนาะนะครับผมสำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะก็นะครับ <laughs> อยู่ในคอมเมนต์กับโบนะครับเนาะเพิ่นก็มีเลขหลากหลายนะครับเนาะมีเลขหลากหลายมานำเสนอนะครับผมแอดก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ตอบเนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็สิทยอยตอบเพื่อนๆมานะครับที่คอมเมนต์นะครับเนาะแอดสิตอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามานะครับเอานะครับผมกาบ่เป็นหยังนะครับเนาะแสดงความคิดเห็นหลากหลายได้นะครับเนาะนะครับผมดุเดือดพอประมาณนะครับเนาะ <laughs> เออนะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขกานะครับผมเฮากานะครับผมไปตามสูตรเนาะไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลข วิ่งล่างตัวเดียวนะครับว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับในวันนี้เนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะเดินมาประมาณหก เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดเนาะนะครับเพื่อนๆในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลเฮามาร์กไว้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับผมเฮาใส่เลขตำแหน่งนี้แหละนะครับเนาะเนาะนี่นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณไปทีละงวดเลยนะครับเนาะทีละงวดเอาชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยนะครับมันสิเป็นแนวไหนนะครับเนาะเอาชัดๆเลยนะครับตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนนะครับ สี่ตัวนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนแล้วก็หนึ่งร้อยสิบครั้งที่สองแล้วก็สิบครั้งที่สี่บวกเจ็ดคงที่สี่ได้เลขโตเดียวนะครับเนาะนะครับจากเฮาประมวลผลในงวดนี้นะครับเนาะเฮากับ มาเลยนะครับเนาะ สุพันร้อยสิบหน่วยกับศูนย์สี่ห้าสาม ศูนย์สี่ห้าสามนะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่สองกับ เจ็ดนะครับเจ็ด สิบครั้งที่สองกับเลขศูนย์นะครับแล้วก็สิบครั้งที่สี่ก็เลขศูนย์นะครับบวกเจ็ดคงที่นะครับบวกกันเลยนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า นะครับเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะครับได้หกตัวเดียวเลยนะครับ ได้หกตัวเดียวนะครับแล้วเลขหกตัวนี้นะครับเนาะมันก็ไปหลักสิบนะครับงวดต่อมาออกหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดนะครับเนาะ เลขหกตัวนี้ก็สิไปที่หลักสิบนะครับ ไปที่หลักสิบ นะครับเพื่อนๆวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะ นะครับสำหรับในตัวนี้นะครับเนาะแล้ววันที่นี่นะครับงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับเฮากับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะนะครับเฮาก็ใส่พันร้อยสิบหน่วยนะครับก็คือหนึ่งเจ็ดแปดสองนะครับเดี๋ยวเราคำนวณไปเลยเนาะนะครับหนึ่งนะครับ เจ็ด แปดสองนะครับ ร้อยสิบครั้งที่สองคือเจ็ดสามนะครับ เจ็ด สาม สิบครั้งที่สี่ก็เลขสี่ แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับเนาะในตำแหน่งนี้นะครับบวกกันไปเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า นี่นะครับได้เก้านะครับเนาะ แล้ววันที่หนึ่งงวดต่อมานะครับเนาะเลขออกไปที่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เลขเก้านะครับไปหลักสิบนะครับเนาะไปหลักสิบ ไปหลักสิบนะครับเนาะ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะนะครับ นะครับผมงวดต่อมานะครับเนาะเข้าก็ใส่เลยนะครับ พันร้อยสิบหน่วย ห้าสี่เจ็ดแปดนะครับใส่เลยนะครับเนาะนะครับ ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับ ร้อยสิบครั้งที่สองกับ ห้าเก้านะครับเนาะ ห้า เก้า สิบครั้งที่สี่ก็เลขเก้า บวกเจ็ดคงที่ นะครับในตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ได้สี่นะครับ ได้สี่นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดต่อมาเลขออกไปที่ สี่หกนะครับ ออกสี่หกนะครับเลขสี่ก็ไปหลักสิบนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับเนาะตัวเดียว นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเขาก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ พันร้อยสิบหน่วย ศูนย์แปดหนึ่งสองนะครับไปเลยนะครับเนาะศูนย์ แปด หนึ่งสอง ร้อยสิบกับครั้งที่สองกับศูนย์สามนะครับศูนย์ สาม สิบครั้งที่สี่ก็เลขห้า บวกเจ็ดคงที่ นะครับเห็นเนาะ ในตำแหน่งนี้บวกกันไปเลยนะครับเนาะ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ด เป็นหกนะครับ นี่ครับเก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะครับ แล้วบานที่หนึ่งงวดต่อมาเลขออกไปที่ หก หกนะครับ เลขหกตัวนี้ก็ไปหลักสิบนะครับ ไปหลักสิบ แล้วก็ไปหลักหน่วยด้วยนะครับ นี่นะครับเนาะ วิ่งตัวเดียวนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี่นะครับเท่ากับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะนะครับผม สำหรับงวดต่อมานะครับเท่ากับใส่ตำแหน่งเดิมนะครับเนาะ พันร้อยสิบหน่วย ก็คือเจ็ดสองศูนย์สองนะครับเจ็ด สอง ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็ร้อยสิบครั้งที่สองกับสามสองนะครับ สาม สอง สิบครั้งที่สี่ก็เลขหนึ่ง บวกเจ็ดคงที่ ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับ บวกกันไปมันก็จะได้เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดมันก็จะเป็นสี่นะครับ เป็นสี่นะครับ แล้ววันที่หนึ่งงวดต่อมานะครับเนาะเลขออกไปที่ สี่ สี่ นะครับ นะครับออกไปที่ สี่ สี่ นะครับ เลขสี่ตัวนี้มันก็มาอีกแล้วนะครับเนาะสี่ สี่ นะครับเนาะวิ่งตัวเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเร่งไปแล้วมันก็จะเข้าหลักสิบนะครับ มันจะเข้าหลักสิบนะครับเนาะได้สี่นะครับสี่ตัวนี้นะครับเนาะ แล้วบานที่นี่นะครับงวดต่อมานะครับงวดต่อมาประมวลผลต่อไปเลยนะครับ ในงวดต่อมานี่ ตำแหน่งเดิมนะครับเนาะตำแหน่งเดิมเลยนะครับ นะครับเนาะ พันร้อยสิบหน่วย หนึ่งสี่สี่หก หนึ่ง สี่ สี่ หกนะครับ ร้อยสิบนะครับเนาะ ร้อยสิบครั้งที่สองนะครับแล้วก็คือหนึ่งหกนะครับ หนึ่ง หกนะครับสิบครั้งที่สี่เลขเจ็ด บวกเจ็ดคงที่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะ บวกกันไปเลย หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ด เป็นหก นี่ครับได้หกนะครับเนาะ ได้หกอีกแล้วนะครับเนาะ แล้ววันที่เลขออกงวดล่าสุดนี่มันออกไปที่ หกสามนะครับ ถ้าหกสามนะครับเลขหกก็สิไปหลักสิบนะครับ ไปหลักสิบนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ จะได้เป็นตัวใดนะครับงวดนี้จะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะ นะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้เนาะนะครับ เฮากระสิบ ไปเลยนะครับตำแหน่งเดิมนะครับพันร้อยสิบหน่วย สามเก้าห้าหนึ่ง สาม เก้า ห้าหนึ่ง ร้อยสิบครั้งที่สองกับสามสาม สามสามสิบครั้งที่สี่เลขสี่ บวกเจ็ดคงที่ เอาบาทที่ได้เป็นตัวไหนบาท มันลุยมึงดูนะครับเนาะนะครับ สามบวกสองไอ้ สามบวกเก้าเป็นสองนะครับสามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปด บวกเจ็ดนะครับเนาะ แปดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะครับแปดบวกเจ็ด เป็นห้านะครับ นี่นะครับเนาะ ได้หานะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันจะไปหลักสิบนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับได้หานะครับเนาะในหลักสิบ นะครับ ล่างนะครับเนาะสิบล่างมันไปหลักสิบล่างก็ว่าได้นะครับเนาะ แล้ววานที่นี่นะครับเนาะเลขนะครับในเลขล่างนะครับเนาะ เข้าจับหลักสิบให้เพื่อนๆในเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะมันก็จะ มีอยู่สองตัว นะครับเข้าจับหลักสิบล่างมันมีอยู่สองตัวนี่นะครับเนาะ นี่คือเลขล่างนะครับ นี่คือเลขล่างเนาะนี่ที่เขาจับหลักสิบนะครับที่เราจับหลักสิบนี่นะครับเนาะ นี่คือหลักสิบ นะครับนี่คือหลักสิบนะครับ หนึ่งสามห้านะครับงวดนี้ได้หนึ่งสามห้านะครับ แล้วนะครับเนาะ หลักสิบตัวนี้นะครับ เข้าแยกออกมาจากเลขมาครบสองตัวล่างคือตัวนี้นะครับ มาครบสองตัวล่างคือตัวนี้ แยกออกมาแล้วนะครับมันเป็นเลขคี่นะครับเนาะมันก็จะมีอยู่สี่ตัวก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งห้า นี่นะครับเนาะเจ็ดเก้าหนึ่งห้า นะครับเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเข้าเด่นให้เพื่อนๆไปที่เลขหนึ่งนะครับเนาะเราจับตามสูตรก็เป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ แล้วที่นี่ถ้าเอามาชนนะครับเนาะเอาหลักสิบตัวนี้มาชนกับเลขตัวที่มันเป็นเลขคี่นี่อยู่ในสูตรนะครับครบล่างนี่นะครับเนาะ เอามาจับแล้วนะครับมันชนสองตัวก็คือหนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งกับห้านะครับเพื่อนๆเท่ากะ ให้เด่นเพื่อนๆไปที่หนึ่งกับห้านะครับ นี่นะครับเนาะนี่ครับ หนึ่งกับห้าในหลักสิบล่างนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขหนึ่งตัวนี้ก็เด่นนะครับเนาะเด่น นะครับแต่ว่าเลขห้าตัวนี้ มันก็เด่นมาในวิ่งตัวเดียว แต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันไปติดเลขดับ นะครับมันไปติดเลขดับ แต่ว่ากระสร้างนะครับเนาะเราก็เอาไว้ก่อนเลขดับนะครับเนาะเราเอาไว้ก่อนเลขดับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขเด่นของเราก็จะยืนได้เลยคือหนึ่งกับห้านะครับเนาะหนึ่งรองห้าก็ว่าได้นะครับนี่นะครับเนาะถ้าเขาจำเพื่อนๆไปแล้วมันจะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งกับห้านี่นะครับเนาะหนึ่งกับห้าในเลขล่างนะครับเนาะหลักสิบ หนึ่งกับห้าสองตัวนี้เลขหนึ่งนะครับชนในเลขเด่นนะครับในสูตรเด่นนะครับเนาะในสูตรเด่นของเลขล่างนะครับเนาะ นะครับผมในเลขล่างคือเด่นในเลข นะครับเนาะสำหรับ เฮ้ากระจับมาให้เพื่อนๆโดยตัวดับ นี่คือสูตรดับนะครับ ดับสิบล่างนะครับสิบสองสูตร นะครับตัวที่ไม่ติดดับก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด อยู่ในสูตรของเรามันมีหนึ่งกับห้า ห้าก็มาติดตัวนี้แต่อย่างไรก็ดีเก็บไว้เป็นตัวรองได้นะครับเนาะเฮ้าให้เด่นหนึ่งไปนะครับให้เด่นหนึ่งในเลข หลักสิบล่าง นะครับ หลักสิบล่างเนาะ นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะ ในหลักสิบตัวนี้เฮาก็ จับเอาเลยนะครับเนาะมีสองตัวนะครับก็คือเฮากะ เก็บไว้สองตัวนะครับเก็บไว้เก็บไว้สองตัวเพราะว่า มันมีแค่สองตัวตัวนี้นะครับวิ่งตัวเดียวนี่มันได้ห้านะครับเด่นในสูตรนะครับเด่นหนึ่งกับห้า แล้วก็เด่นหนึ่งที่สุดในสูตร นะครับแล้วก็ตัวห้าเป็นตัวรองนะครับเนาะแล้วบานที่นี่จับเอาสองตัวนี้นะครับเอาสองตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับนี่นะครับเนาะเป็นหลักสิบนะครับเอาสองตัวนี้เลยนะครับเนาะ ก็คือห้ากับหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับห้าตัวนี้มาแล้วนะครับมาแล้วในสูตรนี้เลยนะครับเนาะมายืนหลักสิบด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ ได้หกมาหกนะครับออกหกเจ็ดได้เก้าออกเก้าหนึ่งได้สี่ออกสี่หก ได้หกออกหกหกได้สี่ออกสี่สี่ได้หกออกหกสามงวดนี้ได้ห้านะครับเนาะ ก็เข้าประเด็นนะครับเนาะเข้าประเด็นนะครับมาตามสูตรนะครับมาตามสูตรนะครับแต่ว่าเลขดับเข้ากับไว้สกอนนะครับเนาะเพราะว่าของเรานั้นดับไปถึงสิบสอง สูตรโอ้ยโผดโผดดับอีกบ่ดับอีกหรือไม่นะครับเนาะสิบสองสูตรนะครับเนาะ จะเหลือหนึ่งนะครับสิบสองสูตรจะเหลือหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งก็เด่นหนึ่งเพราะว่าเลขมันออกตัวเดียวเราก็จะพยายามจับให้เหลือตัวเดียวนะครับแต่พวกพวกตัวพวกนั้นก็สิเป็นตัวรองนะครับก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับให้เป็นตัวรองนะครับเนาะนะครับให้เป็นตัวรองในสูตรของเรานะครับชุดเต็มก็จะเป็นยี่สิบสองคู่นี้ก็ยังเป็นยืนยี่สิบสองคู่อยู่นี้เหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ยังยืนยี่สิบสองคู่อยู่นะครับแต่ว่าเฮาก็จับเด่นไปนะครับในตัวนี้นะครับในตัวนี้เนาะนะครับเป็นเลข หลักสิบนะครับจับเทียบชนสองสูตรนี่นะครับสองอย่างสามอย่างบวกกันนี่ร่วมกันนะครับประมวลผลออกมาแล้วก็ได้หนึ่งกับห้านะหนึ่งกับห้าเด่นหนึ่ง ห้ามาโผล่ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวรองได้หนึ่งกับห้าเพราะฉะนั้นก็ให้ยืนซึ่งหนึ่งกับห้าในหลักสิบนะครับ ในหลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับในคลิปต่อไปนะครับเนาะเราจะมาเบิ่งหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ หน่วยล่างนะครับเขียนไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะต่อลงมานี่เลยนะครับนี่ครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหน่วยล่างตัวเดียวนะครับในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆมาดูหน่วยล่างนะครับอันนี้สิบนะครับจะได้ตัวเดียวกันหรือไม่ถ้าได้ตัวเดียวกันมาออกห้าห้าแน่ๆนะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งห้านะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับแล้ววันตัวนี้นะครับเฮาก็ให้ห้าศูนย์ไปนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเฮาจังคอยมาเบิ่งนะกับตัวเดียวนะครับแต่ว่าเฮาเด่นไปที่เลขศูนย์ในหลักหน่วยนะครับ นะครับในหลักหน่วยเด่นไปที่เลขศูนย์ตอนแรกนะครับเราก็ฟันให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะในตัวนี้ นี่นะครับเนาะก็คือตัวนี้นี่นะครับเนาะเฮาให้เพื่อนๆไปที่ห้าศูนย์เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ห้าศูนย์เลยเพราะว่ามันเข้าแต้มห้านะครับเข้าแต้มห้านะครับ นะครับ ห้าศูนย์เข้าแต้มห้านะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับเลขในสูตรที่เฮาจับออกมาให้เพื่อนๆนี่นะครับเนาะยืนหนึ่งกับห้าในหลักสิบเดี๋ยวเฮาจะค่อยไปเบิ่งหลักหน่วยเนาะในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับแต่ว่าสถิติของเขาเนี่ยนะครับการเดินของตัวเลขนี่มันก็จะมาหลักสิบนะครับมาจะมาหลักสิบทุกงวดนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะมาหลักสิบทุกงวดนะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเข้าได้หลักสิบแล้วหนึ่งกับห้านะครับโอเคนะครับเนาะก็โอเคยังมีนะครับยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับก็ไม่ตัดทิ้งซะทีเดียวให้เด่นไปที่หนึ่งกับห้านะครับเนาะสำหรับหลักสิบนะครับต่อไปเฮาจังค่อยมาเบิ่งหลักหน่วยตัวเดียวว่าสิได้ออกมาเป็นตัวใดเนาะนะครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพยายามจับให้มันเหลือน้อยที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆงวดนี้เลขสวยอยู่นะครับเลขสวยอยู่น่าจะมานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับมาอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุคนนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์มากกว่ามีเลขตัวนั้นตัวนี้ก็ได้คือกันนะครับได้คือกันนะครับเนาะเอานะครับแสดงความคิดเห็นมานะครับเพราะว่าเอาเลขมาประสานกันนะครับเอามาจับร่วมกันนะครับเพื่อที่ให้ได้เลขตัวเด่นนะครับหรือได้ชุดเด่นนะครับเพื่อที่ให้มันตรงกับการออกสลากรางวัลนั่นเองนะครับเนาะเราก็จะได้ประโยชน์ไปทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะได้ประโยชน์ทุกคนนะครับมีตัวดีๆก็แบ่งปันกันไปนะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ